ค่ะ ชื่อหนุ่งหนิงค่ะ ตอนนี้ทำงานอยู่กระทรวงพาณิชย์ค่ะ ตอนนี้ได้ offer ที่ University of Aberdeen ค่ะ ก็คือคนส่วนใหญ่ที่มาสอบสนามจิ๋วอะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็จะคือจบที่ Aberdeen แล้วเขาก็แนะนำต่อๆกันมา อย่างแรกก็คือเมืองค่ะ เมืองก็คือแบบเมืองเล็ก แล้วอากาศก็แบบไม่ได้ extreme มาก ไม่ได้หนาวจัดร้อนจัดเงี้ยค่ะ ก็เลยเลือกที่นี่ค่ะ ก็ได้เยอะเลยค่ะ ทั้งขั้นตอนการเตรียมตัวค่ะ แล้วก็ประสบการณ์จากรุ่นพี่ที่เคยไปมาแล้ว ก็ทำให้เราเตรียมตัวง่ายขึ้นค่ะ พี่บุ๋มค่ะ ดูแลตั้งแต่ต้นเลยค่ะ คือพี่บุ๋มนี่ใจดีมาก แล้วก็เร็วมากรวดเร็วมาก คือพี่บุ๋มก็จะตามตลอดว่าแบบสมัครหรือยังสอบ IELTS หรือยังเงี้ยค่ะ แล้วก็จะยื่นเอกสารให้ พอได้ offer มา พี่เขาก็จะส่งอีเมลมาเร็วมากเหมือนกัน ก็มีอะไรก็ปรึกษาพี่บุ๋มได้หมดเลยค่ะ ปรึกษาเรื่องเรียนต่อสกอตแลนด์ต้อง McDucation ค่ะ